เอ๊ะแล้วกรณีดอกเบี้ยเนี่ยครับอาจารย์อารักษ์ถ้าเรา ยังยืนยันที่จะพยายามประคองอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ 0.5 ไม่ขยับเนี่ย
ครับ
โดยที่เราไม่สนใจว่าค่าเงินบาทมันจะได้รับความกระทบยังไง ถ้าภาระหนี้ต่างประเทศเราไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะไปยุ่งกับดอกเบี้ยได้ไหม คือชาวบ้านเขาจะขึ้นก็ขึ้นไป
มันก็ ครับมันก็อยู่ที่ว่าเงินมันจะไหลออกเงินพอเงินไหลออกค่าเงินบาทมันก็จะอ่อนค่าลงอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละที่เขากลัวครับ
เงิ นอาจจะไหลออก ครับ อ่อนก็เป็นทุนอย่างที่อาจารย์สุรชัยบอก
ใช่ใช่
คือถ้าเงินบาทอ่อนมันก็จะดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
แล้วก็เปิดทางให้เราส่งของออกไปต่างประเทศได้มากขึ้นดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
อ่าฮะ
คือผมก็ยัง
เออ
มองดูนะครับว่าเอ๊ะ
ไม่เห็นเราจะต้องไปบ้าจี้อ่าฮะ
คืออย่างตอนนี้สมมุติไม่ขึ้นก่อนก็เคยมีคนทำประมาณการไว้นะครับว่าถ้าไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เลวร้ายที่สุดเนี่ยค่าเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณสัก36บาท
อืม
เลวร้ายสุดเลยนะครับแต่เขาบอกว่าณเวลานี้เนี่ยเขามองว่าไม่ถึงละเพราะว่าดูจากเทรนด์ดูจากแนวโน้มคนเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อมันออกไปมันมีเพราะว่า
แล้วไง ครับ อืม
ผลตอบแทนมันต่ำมันก็จะไหลออกอยู่ละแต่คนที่เอาเงินต่างประเทศไหลเข้ามาในรูปท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราเปิดประเทศเนี่ยมันจะ balance กันพอดีเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันก็ควรจะอยู่สัก34บาท50ถึง35 บาทไม่เกินนั้นซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นอัตราที่เหมาะสม
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ เออ เออ ครับ
นะครับในการส่งออกพอดีคือ
อืม
balance กันพอดีเกินจากนี้มันก็อาจจะ
ครับ เออ
แรงเกินไปนิดนึงนะครับแต่ต่ำกว่านี้มันก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เอื้อต่อการส่งออกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแถวแถวระดับ34
อืม
35หรือไม่เกิน35 50เนี่ยนะครับเขาก็มองว่ามันอยู่ในระดับที่กำลังดีเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นต้องหา
อืม ครับ อืม
กลยุทธ์เข้ามาเพื่อถ่วงนะฮะถ่วงไม่ให้เงินมันอ่อนไงครับโดยการทำไงก็ได้ให้มันมี
อืม อืม
demand เงินบาทใช่ไหมครับการมี demand เงินบาทก็คือเปิดประเทศให้คนเอาเงินต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาท
อืมใช่ ครับ เออใช่
demand เงินบาทมันก็ขึ้นมันก็แข็งขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็จะไป balance กับ
อืม
การที่
อืมเงินที่มันไหลออก
เงินที่มันไหลออกเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยคุยกันนะครับครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นค่าเงินบาทมันแข็งนะครับ
ครับ อืม ใช่
เราก็ยังเคยคุยกันเลยเอ้าก็ส่งเสริมให้คนไปลงทุนต่างประเทศสิ
ๆเออเออ
เขาก็จะได้เอาเงินบาทขายไปแล้วก็มี demand ต่างประเทศเยอะมันก็จะได้
ออกไป ครับ ใช่
balance กันนะครับอย่างนี้เป็นต้นมันก็มีทั้งบริหารจัดการในช่วงหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็ยังเคยพูดเลยว่า
ครับ อืม
BOI เนี่ยแทนที่จะ ไปเอา FDI นะไปเอาคนมาลงในเมืองไทยคุณเปลี่ยนมองได้ไหมนะครับให้คนไทยไปลงทุนต่างชาตินะเพราะอย่าลืมนะครับ
ครับ ใช่ เออ ใช่ติดอาวุธให้คนไทยออกไปต่างชาติบ้างเออ
ใช่ครับเงินทุนต่างชาติเนี่ยแน่นอน
ครับ
GDP คุณอาจจะไม่มากแต่ GNP มันจะเพิ่มขึ้นครับ
อา
รายได้ประชาชาตินะฮะมันมี2 ตัวนะ
เออ ครับ อะฮะ
GDP นั่นคืออยู่ในประเทศเพราะฉะนั้นฝรั่งเข้ามาผลิตมันก็เป็นนะครับแต่ฝรั่งเอาเงินออกไปไอ้ตรงนี้ไม่ได้คิด <laughs> นะแต่ GNP เนี่ยจะคิดนะครับ
ครับ อืม ครับ อื มอืมครับ Gross National Product อะฮะครับ
GNP ใช่ครับ Gross National Product เนี่ยนะครับเขาจะคิดก็คือคนไทยไปลงทุนต่างประเทศนะครับแล้วก็เอามาหักกับฝรั่งมาลงทุนในเมืองไทยเพราะฉะนั้นยิ่งมากเท่าไหร่
อะฮะ เออ ครับ
GNP ก็จะมากตัวอย่างของ GNP ที่มากกว่า
อืม
GDP ก็คือญี่ปุ่น
อ๋อ
ครับญี่ปุ่นไปลงทุนรอบๆเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ลงทุนในประเทศน้อยลง
อืมอืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ GNP มากกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะถึงจุดที่เราจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองเรื่องของการดู
ครับ อืม อืม
GNP มากกว่า GDP แต่เนื่องจากโอเคบ้านเรายังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเขาก็อยากจะเห็นอะไรมันอยู่ในประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ครับ ใช่ อือฮึ อืม ครับ เพราะฉะนั้น
คือตอนนี้เรื่องของเรื่องส่งออกเรื่องท่องเที่ยวผมว่าเป็นโอกาสนะ
ครับ
ในภาวะแบบทั้งเรื่องของไอ้ค่าเงินบาทแบบนี้อะไรแบบนี้นะต่างประเทศเป็นแบบนี้แต่ผมที่ผมกังวลมากที่สุดกับตอนนี้คือ
อืม ครับ
ไอ้ด้วยภาวะเงินเฟ้อที่มันเร็วแล้วมันขึ้นสูงเลยขนาดนี้เนี่ย
อือฮึ
มันจะดึงกำลังซื้อในประเทศทรุดลงมา แล้วก็
เออเนี่ยแหละนี่แหละ
ไอ้เรื่องการบริโภคต่างก็จะทรุดลงวันนี้ผม
ครับ
เมื่อวานนะคุยกับลูกค้าที่อยู่แถวรังสิตก็ขายพวกพลาสติกถุงพลาสติกทุกประเภทเลย
อืม ครับ อืม
ก็เดือนหนึ่ง 5-6 ล้านบาทไม่น้อยเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
เราก็บอกโอ้ยทำไมยอดขายกลับดีขึ้นล่ะ
อืม
เออๆครับ
ก็ไม่กระทบสิครับเขาบอกไม่ ยอดขายที่มันขึ้นเนี่ยที่มัน 5-6 ล้านเนี่ยมันเป็นเพราะ ราคาที่มันปรับขึ้นแต่ถ้านับจำนวนเนี่ยเขาเรียกว่า volume จำนวน
อืม อืม อืม
ลดลง
อืม
อ๋อ
เพราะว่า บรรดาคู่ค้าเขาลูกค้าเขา
ครับ
ซื้อเนี่ยจำนวนน่ะลด
ลดลงอืม
อ๋อ
แต่ว่า เม็ดเงินเนี่ยมันสูงขึ้นหรือว่ามัน
เออเพราะราคาต่อหน่วย
ไม่ต่ำลงก็เพราะว่าราคามันปรับขึ้น
มันแพงขึ้น
มันแพงขึ้นแล้ว
เออ ครับ
แล้วสุดท้ายคือพอดูเรื่อง gross margin gross profit เนี่ย มันต่ำลงมาก
อาจจะต่ำลงอ่าใช่ครับ
ต่ำลงอาจารย์
อ๋อ
ครับครับ
เพราะว่า
ครับ
เพราะ
เขาบอกเขาขาย 3-4 ล้านดีกว่า
capacity มันน้อยอืม อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ขาย
เออ
5-6 ล้านกลับกลายเป็นว่าแทบจะไม่เหลือเลย
ไม่มีไม่เห็นตังค์ <chuckles> ไม่เห็นกำไร
แล้ว
<chuckles>
ใช่ใช่
เก็บแล้วไม่แล้วเก็บตังค์ยากขึ้น
โอ้โอ้
ครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับ
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเอฟเฟกต์
ครับ
จาก
อืม
ค่าเงินเฟ้อต้นทุนสินค้า
อืม
อืม
ปรับขึ้น ผมคิดว่าที่แบงก์ชาติมาให้ข่าวประกอบการที่คงอัตราดอกเบี้ยแล้วบอกว่า สถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศเริ่มดีขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วก็มีความคาดหวังจากสองขาขาหนึ่งคือท่องเที่ยวและขาหนึ่งคือการบริโภคในประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
กำลังซื้อในประเทศเพิ่มขึ้นผมว่ากำลังซื้อในประเทศไม่ขึ้นนะ
อืม
อา ครับ
กำลังซื้อถ้าไปดูจากเม็ดเงินนะอาจจะ
อืม
ดูดีอาจจะไม่
อ่ะ
อา
ตกนะแต่ว่า
เป็นไปได้ครับใช่
ๆครับ
จำนวนมันลดลงนะอาจารย์
ใช่ อืมอืม
อะฮะ
เอาแบบชาวบ้านเลยชาวบ้านเลยเคยซื้อกิโลอาจจะซื้อครึ่งกิโล
เออเพราะ เออ
ครับ
ก็อย่างที่คุยกับอาจารย์ลักษณ์ <chuckles>
ครับ
ว่าน้ำมันพืชขวดหนึ่ง80 บาทแล้วอ่ะถ้าผมเคยซื้อขวดหนึ่งผมก็ต้องซื้อไซส์เล็กใช่ไหมอาจารย์สุรชัย
อ่าใช่ครับ
ผมว่าเออ
ซื้อลดลง แล้วก็
อืม
เออ
ทอดไข่ก็ต้องทอดน้ำมันน้อยลง
เออครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนตอนที่ทุกอย่างขึ้นหมดแม้ทั้งค่าตัดผมขึ้นเรายังตัดผมช้าลง
เออใช่ใช่ทอดเวลาจากเดือนละครั้งเป็น2
อ่าถูก
<laughs> คือ
เดือนครั้ง
ทุกคนก็จะปรับตัวจากนี้แล้วบอกว่ากำลังซื้อในประเทศจะดีขึ้นตรงไหน
ครับอืม
ครับ
ผมว่าประเมินผิดอาจจะประเมินแบบมองทฤษฎีมากไป
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดลงไปสัมผัสเราจะเห็นเลยว่าคนออกไปซื้อของเนี่ย500
ครับ
บาทเท่าเดิมแต่ของได้ลดลงจำนวนลดลงการกินการอยู่มันน้อยลง
เออ
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้น productivity มันไม่ได้มากขึ้นนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าราคาเนี่ย
อืม
pricing spending ออกไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้
อืม
อืม
ลดก็จริง นะครับ
เดี๋ยวต้องให้สามคนที่เขาจะให้ขึ้นดอกเบี้ยครับมานั่งคุยกับอาจารย์สุรชัย
ครับ เออ
ครับเพราะผมก็รู้สึกว่าเขาอาจจะนั่งอยู่ในห้องมากไปจริงๆนะครับ
ต้องออกไป
แล้วโทษที่
ก็คือไปดู
ตลาดต้องออก
ผมซู